สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้จะพาทุกท่านไปท่องโลกในมุมมองของ Value Investor เขียนโดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรอีกเช่นเคย วันนี้อาจารย์มาในหัวข้อหุ้น Corner-Extreme นั่นก็คือหุ้น DELTA ในมุมมองของอาจารย์จะมอง DELTA เป็นแบบไหน ไปฟังกันได้เลยค่ะ ปรากฏการณ์น่าทึ่งของตลาดหลักทรัพย์เมื่อปลายสัปดาห์ก่อนก็คือ หุ้น DELTA ซึ่งเป็นผู้ผลิตสินค้าเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์และก็ระบบสำรองไฟฟ้าที่ใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆ รวมถึงในการผลิตรถที่ใช้ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโต มีราคาหุ้นปรับตัวขึ้นแรงมาก โดยวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรับตัวเพิ่มขึ้น สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ วันที่ สามสิบ ราคาวิ่งขึ้นไปถึง เก้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ตลาดหลักทรัพย์ต้องถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับบริษัท ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าไม่มีอะไร และถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ราคาก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นต่ออีก สามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ รวมๆแล้วภายในเวลา สาม วันทำการ ราคาหุ้น DELTA ปรับตัวขึ้นไปจาก เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาท คิดเป็น สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้บริษัทมีมูลค่าหุ้นหรือ Market Cap แตะระดับ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้า ล้านบาท และกลายเป็นหุ้นที่ใหญ่ หรือมีมูลค่าสูงที่สุดในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยหุ้นที่ใหญ่ที่สุดอันดับสอง มีมูลค่าน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จริงหุ้น DELTA เมื่อ สามถึงสี่ ปีก่อน ยังเป็นหุ้นขนาดกลางที่แทบไม่มีใครสนใจที่จะเข้าไปลงทุน หรือเข้าไปเล่น Market Cap ของบริษัทอยู่ที่ระดับ หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท เมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นบริษัทลูกของบริษัทต่างชาติที่เข้ามาตั้งฐานการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เพื่อการส่งออกแทนบริษัทแม่ อาจจะเนื่องจากการผลิตที่ประเทศไทยอาจจะได้ต้นทุนที่ต่ำกว่า บริษัทมียอดขายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แตะระดับ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท กำไร สองพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท กำไรต่อยอดขาย ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับหุ้นโรงงานผลิตชิ้นส่วนอุตสาหกรรมอื่นๆ แต่ก็ไม่มีใครอยากลงทุน เพราะนี่คือหุ้นโรงงานที่ขายสินค้าให้อีกโรงงานหนึ่ง ที่มักจะไม่ค่อยมีอำนาจทางการตลาด หรือความสามารถในการแข่งขันเหนือกว่าคู่แข่งอื่น ที่ผลิตชิ้นส่วน และมักจะขายไปทั่วโลกเหมือนกัน มองในแง่ของการลงทุนระยะยาวแล้ว บางคนก็ยังกลัวว่าวันหนึ่งถ้าคนไทยรวยขึ้น การเป็นฐานการผลิตสินค้าก็อาจจะโตหรืออยู่ได้ยาก เพราะอาจจะมีประเทศที่มีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า อย่างเช่นเวียดนามมาแข่งได้ แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเมื่อโลกต้องเผชิญกับโรคโควิด สิบเก้า ที่เริ่มรุนแรงในปี สองพันยี่สิบ หรือปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ซึ่งส่งผลให้เกิดความต้องการสินค้าเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์และดิจิทัลมากขึ้น เช่นเดียวกับรถยนต์ไฟฟ้าที่บังเอิญเติบโตขึ้นมากในเวลาเดียวกัน นอกจากนั้นโควิดยังก่อให้เกิดการขยายตัวของเม็ดเงินสภาพคล่องในตลาดอย่างมหาศาล อานิสงส์จากการที่รัฐบาลทั่วโลกอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบ เพื่อต่อต้านการตกต่ำของเศรษฐกิจที่อาจจะตามมาจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้ตลาดหลักทรัพย์โดยเฉพาะต่อราคาหุ้นที่เกี่ยวข้องดังกล่าวเนี่ย เพราะเงินสภาพคล่องเหล่านั้นต่างก็เข้ามาซื้อขายหุ้นเพื่อเก็งกำไรกันอย่างบ้าคลั่ง ตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบ และต่อมาจนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งทำให้หุ้นดิจิทัลรวมถึงหุ้นเทสลาปรับตัวขึ้นไปมหาศาล หุ้น DELTA ดูเหมือนว่าจะอยู่ในกลุ่มที่ได้ประโยชน์อย่างชัดเจน เพราะส่งอุปกรณ์และชิ้นส่วนป้อนให้กับผู้ซื้อรายใหญ่ระดับโลกที่กำลังต้องการสินค้าที่ขาดตลาด เนื่องจากหลายประเทศ เช่นจีนต้องปิดโรงงานเพื่อหนีโควิด ยอดขายของ DELTA ในปี สองพันยี่สิบ หรือพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่กำไรโตก้าวกระโดดจากประมาณ สามพัน ล้านบาท เป็น เจ็ดพัน ล้านบาท เพราะมาจิ้นหรือกำไรต่อยอดขายปรับตัวขึ้นจาก ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน่าจะเป็นอัตราปกติเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะสินค้าในตลาดขาดแคลนหนัก หุ้น DELTA ที่เคยเงียบเหงามานานน่าจะเป็น สิบ สิบ ปี จึงถูกกวาดซื้อจากนักลงทุนซึ่งส่วนใหญ่น่าจะเป็นต่างชาติ และเนื่องจากเป็นหุ้นที่มี free float หรือสภาพคล่องในการซื้อขายน้อย ทำให้ราคาหุ้นวิ่งระเบิดเถิดเทิง Market Cap พุ่งขึ้นไปจากประมาณ หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็น หกแสนหกพัน ล้านบาทเมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือโตขึ้น เก้า เท่าในเวลาเพียงปีเดียว และกลายเป็นบริษัทท็อป สิบ ของไทย คล้ายๆกับหุ้นเทสลาที่โตเร็วพอๆกันในตลาดหุ้นอเมริกา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังเป็นปีที่ตลาดหุ้นและตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลยังคงมีการเก็งกำไรกันอย่างบ้าคลั่ง หรือมากกว่าเดิมเพราะโควิด สิบเก้า ยังรุนแรงเหมือนเดิม เช่นเดียวกับสภาพคล่องทางการเงิน รวมถึงการที่นักลงทุนส่วนบุคคลรายย่อยที่เข้าสู่ตลาดหุ้นผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลรุ่นใหม่ที่มีต้นทุนในการซื้อขายหุ้นต่ำมาก หุ้นและทรัพย์สินดิจิทัลปรับตัวขึ้นสู่พีคหรือจุดสูงสุดยอดใหม่ กูรูและนักทำนายอนาคตต่างก็ประกาศว่าโลกใหม่มาถึงแล้ว และมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กประกาศเปลี่ยนชื่อบริษัทจาก Facebook เป็น Metaverse หรือโลกเสมือนที่ทุกอย่างเป็นดิจิทัล รายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของ DELTA เพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดหมื่น สี่พันแปดร้อยสิบสี่ ล้านบาท แต่กำไรกลับลดลง หกเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท เนื่องจากอัตรากำไรต่อยอดขายลดลงจากที่เคยสูงถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดลงเหลือ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่คู่แข่งเริ่มเข้ามามากขึ้น อาจจะเนื่องจากเพราะมีการเปิดโรงงานได้มากขึ้น จากมาตรการที่เคยเข้มงวดมากในจีน และนั่นทำให้นักลงทุนขายหุ้น DELTA ออกมาบ้าง Market Cap ของหุ้นลดลงเหลือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท หรือลดลงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่านักลงทุนที่เข้ามาเล่นในลักษณะ corner หุ้นตัวนี้ก็ยังไม่ได้ถอย เพราะราคาหุ้นระดับนี้ยังทำให้ค่า พี อี สูงถึง แปดสิบสาม เท่า ค่า พี บี สูงถึง สิบสาม เท่า ขณะที่หุ้นโรงงานทั่วๆไปนั้น ค่านี้มักไม่เกิน สองถึงสาม เท่าเป็นอย่างมาก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่น่าจะเรียกได้ว่าอวสานการเก็งกำไร หรืออวสานของเหรียญและหุ้นดิจิทัล หรือหุ้นไฮเทค เพราะทรัพย์สินเหล่านั้นมีราคาตกลงมาหลายสิบเปอร์เซ็นต์จากจุดสูงสุด เหตุผลก็คงเป็นเรื่องที่โควิด สิบเก้า เริ่มสงบลง สงครามรัสเซียยูเครนที่เริ่มช่วงต้นปี เริ่มส่งผลต่อภาวะเงินเฟ้อ ทำให้รัฐทั้งหลายต้องต่อสู้กับศัตรูตัวใหม่ โดยการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วและรุนแรง ทำให้ตลาดหุ้นและสินทรัพย์ โดยเฉพาะดิจิทัลวาย แต่กิจการของ DELTA ไม่ได้ลดลง ยอดขายกลับเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเป็นประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับกำไรที่เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากมาร์จิ้นหรือกำไรต่อยอดขายของสินค้า เพิ่มขึ้นเป็น สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอัตราที่สูงมาก สะท้อนให้เห็นว่าความต้องการสินค้าของบริษัทนั้นยังมีสูงมาก และนั่นก็ทำให้นักลงทุนกลับเข้ามาซื้อหุ้น DELTA กันอย่างหนักๆ ทั้งทั้งที่ภาวะการเก็งกำไรในตลาดหุ้นไทยเริ่มชะลอตัวลงมาเรื่อยๆ ปริมาณการซื้อขายหลักทรัพย์ต่อวันลดลงมาก ไม่ต้องพูดถึงการเก็งกำไรโดยวิธี corner หุ้นที่ลดลงมาก หุ้นหลายตัวดูเหมือนว่า corner จะเริ่มทยอยแตก เมื่อผลประกอบการเริ่มแสดงให้เห็นว่าลดลงหรือไม่โตอย่างที่คิดแล้ว แต่หุ้น DELTA นั้นกลับดีขึ้นอีก ดังนั้นคนก็แห่กันเข้าไปเล่นหุ้นจำนวนน้อยที่เหลืออยู่ ที่คนยังมีความสนใจความมั่นใจสูง Market Cap เมื่อตอนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แตะระดับ หนึ่งล้านสามหมื่นห้าพัน ล้านบาท เป็นหุ้นในระดับ ท็อป ทรี ของตลาด แต่ถ้าวัดจากรายได้หรือแม้แต่กำไรในปีที่ปกติ ก็ยังไม่ใช่หุ้นตัวใหญ่ ประเด็นสำหรับนักลงทุนก็คือด้วย Market Cap ระดับ หนึ่งล้านสี่แสน ล้านบาทในวันนี้ และเป็นหุ้นใหญ่ที่สุดในตลาดหลักทรัพย์นั้น เป็นราคาที่สมเหตุสมผลไหม มองในแง่ของพื้นฐานของกิจการ หุ้นตัวนี้แท้จริงแล้วเป็นหุ้นที่ถูก corner หรือไม่ และถ้าเป็นจะแตกเมื่อไหร่ ในความคิดเห็นของผม ผมคิดว่าหุ้นตัวนี้น่าจะอยู่ใน corner มองจากราคาหุ้นที่สูงมากเกินกว่าคุณภาพของกิจการ นั่นก็คือมันมีค่า พี อี ปกติสูงถึง เก้าสิบสาม เท่า ค่า พี บี ยี่สิบหก เท่า สูงกว่าลักษณะหรือคุณสมบัติของธุรกิจที่เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนสินค้าอุตสาหกรรมชั้นกลาง ที่ไม่ได้มีเทคโนโลยีระดับต้นๆของโลก อย่างกรณีของหุ้น ที เอส เอ็ม ซี ของไต้หวัน ดังนั้นค่า พี อี ที่เหมาะสมไม่น่าจะสูงกว่าค่า พี อี เฉลี่ยของตลาดที่ไม่เกิน ยี่สิบ เท่า และถ้าจะพูดในด้านของการเติบโตของกำไรแล้ว ผมก็คิดว่ากำไรในระยะยาวก็คงไม่โตเร็วเหมือนเดิมที่เกิดขึ้น เนื่องจากความไม่สมดุลของ demand supply ของโลกชั่วคราว ผมเชื่อว่าภายในเวลาไม่เกิน สองถึงสาม ปี ทุกอย่างจะกลับมาสู่ภาวะปกติ ซึ่งรวมถึงกำไรต่อยอดขายที่ประมาณไม่เกิน เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะกระทบถึงกำไรของกิจการที่จะโตช้าหรือถดถอยลง ซึ่งนั่นก็เสี่ยงที่จะทำให้ corner แตก และราคาหุ้นตกเป็นหายนะได้ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหุ้น Corner-Extreme ซึ่งอาจารย์มาเจาะในส่วนของหุ้น DELTA ถือว่าน่าจับตามองมากๆ แต่จิมก็อยากให้จับตาดูประเด็นของการแตกพาของ DELTA เช่นเดียวกัน ถ้าทุกท่านจำได้ DELTA ประกาศเปลี่ยนแปลงมูลค่าที่ตราไว้ก็คือแตกพานั่นเองค่ะ จากเดิมมูลค่าเอ่อหนึ่งบาท เป็นมูลค่า สิบ สตางค์ ซึ่งจะทำให้จำนวนหุ้นเนี่ยจากเดิมนะคะ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสามแปด ล้านหุ้น หลังแตกพาแล้วก็จะมีจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามจุดแปดหนึ่ง ล้านหุ้น จำนวนหุ้นที่เพิ่มขึ้นก็จะเกิด free float หรือว่าสภาพคล่องของหุ้นที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง ซึ่งในทางเทคนิคมูลค่าหุ้นก็ยังเท่าเดิม แต่ในส่วนของราคาจากปัจจุบันวันนี้ปิดที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ถ้าณวันที่แตกพาอยู่ในราคา range ประมาณนี้ นั่นก็คือราคาอาจจะไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท คิดคร่าวๆ ซึ่งถ้าอยู่ที่ราคานี้ กูรูหลายท่านมองว่า นักลงทุนอาจจะกระโดดเข้าไปเล่นได้เช่นกัน เพราะราคาหุ้นถือว่าแตะต้องได้ ทุกท่านลองคิดตาม พันหนึ่งเหลือหนึ่งร้อย เราก็จะคิดว่าเฮ้ยมันจับต้องได้นะเราซื้อได้ เราก็จะเข้าไปเล่นจริงไหมคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่เราต้องดูก็คือกำไรต่อการขายของเขาเนี่ยยังสามารถทำให้มีการเติบโตได้หรือไม่ อนาคตจะยังสดใสหรือไม่สำหรับ DELTA สิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องติดตามค่ะ เอาล่ะ ถ้ามีอะไรดีๆแบบนี้จิมจะรีบหยิบมาอ่านให้กับทุกท่านฟังอีกเช่นเคย แล้วก็มาอัปเดตข่าว DELTA ไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ แน่นอนว่าจิมจะไปถามกูรูหลายๆท่าน เอ๊ะ อยากทราบเหมือนกันนะคะว่าทุกท่านที่ฟังอยู่มาถึงตรงนี้เนี่ย อยากให้จิมไปถามใครเกี่ยวกับ DELTA และให้ถามเรื่องอะไร อยากรู้เรื่องอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย วันนี้จิมลาไปก่อน ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งตรงนี้ เป็นกำลังใจให้จิมด้วยนะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ